สวัสดีพี่น้องป้าดเอาหมวยมาเองตัวนี้ ไม่ใหญ่ เอาหมวยมาอีก
มวยอีกแล้ว
อ้าวหมวย อ้าวหมวยว่าเป็นน้องเบียร์นะพี่น้องเป็นน้องหมวยเนาะ
จ้า
เป็นน้องหมวยแล้ว
พ่อแม่พ่อแม่มันก็เป็นเพจ แม่ติดเพจบ่
อ่ะ
แม่ติดเพจบ่จ้า
นี่บ่แม่ซื้อ ทั้งซื้อใน
เพราะหนูมันเป็นเพจแฟนหรอก
ทั้งซื้อในเน็ตนั่น
มีคนหนูมาเขาจะไปติดไม่อยู่ อยากได้แบบนี้แหละ
มันนั่น แม่มันป้องกันนั่นน่ะนี่เฮาไล่น้ำกล้อง
จ้า เพราะหนูติดแต่ติดแต่ขอบมัน
เพราะว่ามัน เขาพอยืนกับติดที่แรกติดขอบติดเขาแต่อยู่ในร้านเขา
จ้า
ติดขอบ พอดีมันแตก
มันเห็นเลือกอะไรแบบผลหนูเลือกบ่ถึง
แตกเออแตกก็เลยได้ใส่อันนี้นะ ร้อยกว่าบาทเอง อะมวยอะมวยพี่น้องไม่เป็นน้องเบี้ยเด่น น้องมวยน่ะ สวยสวยเพิ่นน่ะสุดเพิ่น
แม่มันซื้อให้ สีฟ้าบ่เคยใส่สีฟ้าจักเทื่อ ญาติว่าเขา
ก็งามเด้ล่ะล่ะ
แม่และลูกขอ
ไปลูกไปไปไป มาน้อง น้องแบมน้องแบมพี่น้องสวยสวยลูกสวย
ค่ะ แม่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วล่ะ น้องบอมน้องบอมน้องบอมสวยสวยลูกสวยนี่จะพูดสวยสวย เอาอันนี้เป็นอย่างเขาเอิ้นว่าสวยเอิ้นมาอย่าง
แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าลูกค่ะ
แม่เจ้าภาพ
จ้า ขันล้ำดีกะจ้างต่อค่ะขันล้ำบ่ดีกะ
กันละ
จ้างต่อคือเก่าค่ะ
จ้างคือเก่ามาเลยพี่น้อง
ประมาณบ่มีหม่องจ้างค่ะหมอลำเหลือหน่อยแล้วค่ะ
เบื้องหลังพี่น้องเบื้องหลัง แม่หยังน้อพี่น้องทางนั้นแม่หยังน้อ พระเอกกับลูกๆแม่หยังกันน้อพี่น้องเอาผู้ใดนี่กำลังมาพี่น้องป้าป้าสีชมพูแหม
อะไรมองทำไม
<laughs> สีชมพูคือเข้ากันกับกับของแต่ป้าหน้าหน้าก็เป็นสีชมพู
หวานบ่แม่
หวานหวานหวานมาก
อ่าตอนนี้มาใน
หวานมากเลย
พ่อหญิงชลินี สวย
หวานหน้าหวานมาก
สวยได้เลยเพิ่นสวยสวยกว่าเก่า
หน้าหวานเนาะ
สวยขึ้นกว่าเก่าหลายหลาย
เนาะไอ้สร้าง
หนูเฮ็ดผมบ่ทัน
อันนี้ละลูกรวบนี่ก็สวยเนาะ
บ่พอมือเดียว บ่พอมือเดียวผิวผ่องเป็นยองใหญ่
เนาะเนาะพี่สร้างเนาะเนาะไอ้สร้าง
ขาวสวย
รวบขึ้นก็สวยเอาแบบนี้ล่ะ
อะไร
แต่ว่าอันงี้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 นี่จักหน่อย
อะไร พรุ่งนี้นะบ้านโคราชบ้านเองเด้อบ้านเพิ่นเด้อมื้ออื่นเถิดไทยเด้อ
เออโคราชบ้านเอง
พี่น้องโคราชมาเด้อมาเด้อมาซื้อบัตร
สวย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  หน้าหวานมากเลย
ใส่บูทไม่ทัน
ใส่บูทบ่ทันก็ใส่ไว้ลูกใส่บ่ทันคือเก่าบ่
ใส่บ่ทันแต่แบบว่าหนูกำลังเฮ็ดผมแล้วก็ใส่อันนี้แหม
ไอ้แม่ยืนยืนแจ้งแจ้ง
อุ๊ยเนี่ย
ยืนยืนไฟแจ้งแจ้งแม่นี่ดูลูกว่าแม่นี่หลายย้ำมาพี่ลูกแจ้งแจ้ง
แม่แม่ต้องทายฟังนี้
แม่นบ่ไปหาคุณย่า
เออชุดนี้สวย
นั่นคุณย่าก็นั่ง <laughs> คุณย่านั่งท่าทายลูกๆหลานๆอยู่เนี่ยหน้าหวานบ่แม่
เออ
หน้าหวานเด้หน้าหวาน
เข้ากับชุดพอดีเลย
แม่น
เออ
ชุดพี่อุ๋งหญิงเลยแม่นบ่ลูก
อันนี้
อันนี้พี่จอนนี่แต่งให้ค่ะ
อันนี้ชุดใคร
พี่จอนนี่แต่ง อันนี้ชุดพี่อุ๋งอิงค่ะ
โอ้ชุดองค์หญิง เออ ใส่กันได้เลยเนาะอ่าใช่
อย่าไปใส่แต่สีแหล่หลายเจ้าของแหล่
<laughs> เอ
<laughs> คุณน่ะคุณยาก
อ สวยอ่ะ ชุดนี้ใส่
หน้าหวานมาก วันนี้หน้าหวานมาก
เออ
ผู้ใดลงผิวให้ลูก
แม่จ้ะ
ใครลงผิวให้
ลงเองจ้ะแม่
เออ แบบนี้ล่ะลูกเอาแบบนี้ล่ะ ใส่ชุดพี่อุ๋งอิง พี่พี่พี่
พี่จ้ะ หนูสิบหก
ใส่ชุดพี่อุ๋งอิง
เออ
เริ่มสวยขึ้นแล้ว เริ่มสวยขึ้นหลายแล้ว
เออคนใส่คือไง ใส่คืออยู่
ใส่บูทบ่ทัน
เออ
แม่จ้ะ
คืนแล้ว
คืนนี้พักแรม เมื่อคืนนี้พักแรม
คืนนี้เราหยุดวันปิยะมหาราช
รอขึ้นเพลงยมบาลจ้ะ
ยมบาลจบ หรือขึ้นไปพร้อมเขา ขึ้น
ยมบาล
เอาขึ้นเพลงยมบาลเลย
น้ำมันแพงเต้นร้านเต้นน้ำมันแพง
สวยสวยสวย
อันนั้นป้าได้ตาสองขวบ
ป้าแดนเซอร์มีแต่คนสวยสวยจ้า
หนูไปเปลี่ยนชุด
สวยแม่บอกว่าสวยนะ
<laughs> เออ สวยมาก หน้าหวานมาก หน้าหวานลูกหน้าหวาน ค่อยๆค่อยๆ
หนูหนูเขียนตั้งแต่หนูตกไปที
<laughs>
หนูเลยบ่ใส่
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ลูกถ่ายรูปปะถ่ายรูปปะถ่ายรูป
<laughs> ถ่ายรูปลูกถ่ายรูปคู่กัน สวยสวยสวยหน้าหวาน เข้ากับชุดเลย
มาเร็วบ้างมาเร็ว
ผู้ใดก็แต่งหน้าให้ลูก
พี่จอนนี่ค่ะ
พี่จอนนี่คนใดคนที่มานั่งอันนั่งอันน้ำมือนั่นแม่นบ่
ใช่
ค่ะ
แต่งหน้าสวย
เออหน้าหวาน
เขาแต่งสวยอยู่แล้ว
แต่งแต่งแต่งออกโทนหวานหวานสปอร์ก็สวยคือกันล่ะ
ค่ะ
หนูเป็นคนเลือกชุดให้นะเนี่ย
ชุดของ
ฟังนะ
ชุดก็สวย
ค่ะ สวยเลย
มีแต่คนสวยๆมีแต่คนสวยๆ
เป็นรอย
เขากับชุด อันนี้ชุดพี่อุ๋งอิงเนี่ยพี่น้อง
เออมันก็ใส่กันได้เนาะ ตัวเท่าๆกัน
แต่ว่าชุดพี่อุ๋งอิงจะเล็กกว่านิดนึง ตัวแบบว่าเหมือนตัวหนูใหญ่กว่านิด เพราะว่าเวลาหนูใส่ไหมมันคับถึงแบบรูดซิปว่าได้
อยากขับรถ
แต่ว่าชุดนี้บ่ค่อยคับเลยแม่
พี่อุ๋งอิงก็กะสิตัวน้อยผอมกอ จอยกอ
หนูแบบว่ามีพุง
บ่มีดอกลูก แต่ว่าพี่อุ๋งอิงอะแบบผอมกว่านี่